สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการวาดรูปหนึ่งรูปนะครับใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการวาดรูปนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับผมนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการวาดรูปบ่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างส่วนบุคคลท่านอื่นเขาจะใช้อุปกรณ์อะไรวาดรูปก็เป็นไปตามเทคนิคของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเทคนิคผมนะครับเป็นอุปกรณ์คร่าวๆในการวาดนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับไปชมกันเลย อันดับแรกนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับเฟรมผ้าใบนะครับผมเลือกใช้ของ Renaissance นะครับขนาด สี่สิบคูณห้าสิบ เซนนะครับตัวนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ร้อยต้นๆนะครับราคามันก็จะแตกต่างกันตามสถานที่แบบเราซื้อหน่อยอาจจะซื้อออนไลน์อาจจะแพงจะออกไปซื้อที่หน้าร้านอาจจะถูกลงหน่อยครับก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ตัวที่สองของผมนะครับก็จะเป็นตัวเลย GESSO PRIMER นะครับจะเป็นตัวแบบเหมือนตัวสีรองพื้นนะครับเวลาก่อนที่เราจะวาดภาพนะครับเราได้เฟรมผ้าใบเปล่าๆมานะครับเราแบบเราก็ใช้ตัวนี้ในการรองพื้นนะครับใช้ตัวนี้ครับผสมน้ำเจือจางสักสักสองต่อหนึ่งแล้วกันนะครับ แบบแล้วก็แบบผสมให้เข้ากันแล้วก็ทาใช้พู่กันตัวนี้นะครับในการทา มันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ ผสมน้ำเสร็จแล้วก็ทาลงไปที่เฟรมผ้าใบของเราทาให้จนทั่วเฟรมผ้าใบเลยนะครับจนเสร็จนะครับแล้วก็รอให้แห้งนะครับรอให้แห้งสนิทนะครับแล้วก็วาดรูปต่อได้เลยสำหรับผมนะครับตัวนี้ผมจะใช้ทาประมาณหนึ่งรอบนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้หนาหรือว่าอันนี้หน่อยก็ทาสักสองรอบนะครับตัวนี้คุณสมบัติของมันนะครับจะช่วยแบบทารองพื้นเสร็จปุ๊บนะครับเวลาเราร่างภาพหรือว่าทาสีอะคริลิกเนี้ยมันจะช่วยในการทำให้สีอะคริลิกเวลาทามันหนาขึ้นนะครับจะได้ไม่เสียเวลาแบบทาซ้ำหลายๆรอบนะครับเพราะสีอะคริลิกบางทีเวลาทาลงไปมันก็จะโปร่งแสงหน่อยครับมันต้องทา สองถึงสาม รอบนะครับผมจะแบบสีมันถึงจะแน่นนะครับตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้แบบเวลาทาสีมันก็จะลื่นด้วยครับลื่นไหลด้วยไม่ติดไม่ขัดอะไรประมาณนี้ครับตัวนี้ก็จะช่วยได้เป็นของ GESSO Primer ของ Renaissance นะครับตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการร่างภาพนะครับหรือวาดภาพก่อนที่จะจะลงสีนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นสีไม้ระบายน้ำนะครับจะเป็นพวกตัวนี้ครับ จะมีหลายสีหน่อย ที่ผมชอบใช้ตัวนี้เวลาแบบร่างภาพร่างอะไรไปครับเวลาเราอยากลบอยากอะไรอ่ะเราสามารถใช้ผ้าจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดออกได้เลยนะครับ มันก็จะดีกว่าใช้ดินสอเราใช้ยางลบนะครับเวลาลบออกภาพเราก็อยากออกดำๆหน่อยส่วนไอ้ตัวนี้เวลาเราลงสีไปแล้วหรือว่าทาทับไปแล้วเราอยากเพิ่มรายละเอียดหรืออะไรก็สามารถใช้ดินสอสีเนี่ยร่างภาพทับไอ้ตัวสีอะคริลิกได้เลยแล้วเวลาเราอยากลบเราก็ใช้ผ้าจุ่มน้ำเช็ดเช็ดออกได้เลยมันก็จะไม่ได้มีผลเสียอะไรต่อ ภาพของเราด้วย เพราะสีอะคริลิกก่อนหน้านี้มันแห้งไปแล้ว เราก็ใช้สีไม้ระบายน้ำเนี่ยร่างทับไป ไม่พอใจไหนก็ลบออก แล้วก็ร่างใหม่อ่ามันก็มันก็ช่วยช่วยได้ครับ มันก็ทำให้ภาพของเราไม่เสียหายด้วย ผมเลยเลือกใช้สีไม้ระบายน้ำในการร่างภาพนะครับ การที่ผมเลือกใช้มันก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับ ยิ่งพู่กันขนาดใหญ่อะไรภาพมันก็จะยิ่งเสร็จเร็วนะครับแบบ แบบเก็บพวกภาพรวมแบบภาพรวมในการลงสีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบเสร็จแล้วก็อยากตกแต่งรายละเอียดแล้วก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กหน่อยครับในการตกแต่งรายละเอียดแบบตัวไหนอยากเน้นอยากให้เน้นรายละเอียดแล้วก็ใช้พู่กันเล็กนะครับ ก็เลยแบบจะเลือกมีแบบมีพู่กันหลากหลายขนาดหน่อยในการวาดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสีครับสีอะคริลิกนะครับเป็นสีอะคริลิกที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นของตัว sinclair นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ Silpakorn นะครับอ่าเป็นสี ตัวสี sinclair นะครับผมก็จะใช้เป็นพวกแม่สีนะครับ พวกสีแดงเหลืองน้ำเงิน แล้วก็อาจจะมีสีขาวสีดำนะครับ เป็นเป็นสีหลักๆไว้ แล้วก็จะซื้อพวกสี Silpakorn นะครับ พวกหลายๆหลากสีแต่ละเฉดนี่ฮะมาไว้ผสมเผื่อนะครับเผื่ออยากได้สีสันที่มันสดใสอะไรเงี้ยฮะก็จะซื้อพวกนี้มาผสมแยกนะครับ ที่ผมชอบใช้ sinclair เพราะว่าไอ้สีมันดูสดดีครับ เวลาใช้อะเวลาทาสีมันดูสดนะครับ เพื่อนๆก็ไปหาลองเลือกใช้กันได้นะครับ ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเวลา ลงสีอะคริลิกแล้วสีอะคริลิกดูหนืดแบบทาแล้วไม่ไปนะครับ มันไม่วิ่งมันไม่ไหลลื่นนะครับ ก็จะมีตัวช่วยนะครับ ก็คือเป็น retarder ตัวนี้นะครับ ของ Renaissance ที่ผมก็เลือกใช้อยู่เหมือนกัน เป็นเหมือนใช้ผสมแทนน้ำนะครับ แล้วก็เวลาเราผสมสีนะครับ ก็ใช้แทนน้ำเลย มันก็จะดูไหลลื่น ผสมผสมคนกับสีได้เลย มันก็จะดูทาสีเวลาใช้ มันก็ช่วยให้สีอะคริลิกมันแห้งช้าลงด้วยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เสริมเข้ามานะครับ ก็จะช่วยได้อีกแรงหนึ่งนะครับ ในการวาดตัวนี้ retarder นี่ก็ช่วยได้นะครับ ผมก็ใช้อยู่ อันนี้ก็ใช้จริงจนเกือบจะหมดแล้วนะครับ ไอ้ retarder ของ Renaissance นะครับ ตัวนี้ ขอแนะนำครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ เป็น Gloss Varnish นะครับของ Renaissance นะครับ เป็นน้ำยาเคลือบภาพนะครับ เป็นเคลือบภาพแบบใสนะครับ นี่ผมก็เลือกใช้ของไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นของ Renaissance นะครับ แต่เวลาทาลงไปแล้วนะมันก็จะออกขุ่นๆหน่อย แต่เวลาถ้ามันแห้งมามันก็จะออกใสๆนะครับ เคลือบแบบเคลือบเงานะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ในการเคลือบนะครับ ก็ใช้กับพู่กันตัวนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราใช้พู่กันแปรงเล็กนะครับ มันก็ มันก็อาจจะทำให้เกิดรอยแปรงได้นะครับ อันนี้แบบเราก็น้ำยามันอาจจะแห้งเร็วไปก่อนเวลาเราทามันอาจจะเป็นก้อนได้ ถ้าใช้ยิ่งมีพู่กันตัวใหญ่แล้วมันก็จะยิ่งส่งผลดีนะครับ เวลาเราเคลือบนะครับ มันจะได้แบบพารอบเดียว ไปกลับอย่างนี้ได้เลยครับ มันก็จะเสร็จเร็วครับ โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ในการวาดรูปในคลิปนี้นะครับ ที่ผม แนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการวาดรูปของผมหนึ่งรูปนะครับ ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการวาดรูป ก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้เวลาวาดรูปก็จะ มีแบบนี้คร่าวๆนะครับ แบบแบบเป็นคร่าวๆหลักๆนะครับ ไม่นับพวกผ้าที่เอาไว้เช็ดสีหรือว่าพวกน้ำที่เอาไว้ล้างแปรงพู่กันเนี่ยครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ พวกจานสีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีอยู่แหละแต่อุปกรณ์หลักๆที่แบบที่จำเป็นจริงๆก็จะมีประมาณนี้ พวกจานสีพวกอะไรผมก็แนะนำให้เป็นแบบพลาสติกนะครับ เวลาสีอะคริลิกมันแห้งเราก็สามารถแบบแกะออกได้เลย ไม่ต้องแบบใช้อะไรล้างน้ำมันน้ำอะไรล้างให้ยุ่งยากนะครับ เวลาแห้งเราก็สามารถแกะออกได้เลย แล้วก็ใช้งานต่อได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากรู้อุปกรณ์ในการวาดภาพอะไรบ้างนะครับ ต้องอุปกรณ์เสริมอะไรแบบเทคนิคในการวาดรูปอย่างนี้ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องPHUKAN Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ